เมียพากิ
ไซส์จัมโบ้
น ชลบุรีมีหางหมูทอดที่กรอบมาก
ความกรอบอุ้ยร้อน
แต่ดูชื่อวัดก่อนวัดหนองโอเค
วัดเกตหนองเกตน้อย
หางหมูกรอบทอด วัดหนองเกตน้อย
อืม
กรอบมาก แต่ไม่ได้กินนะ
ต้องลองชิมดูก่อน
เราดูจากการที่ทอดของพี่น่าจะกรอบมาก
อืม
มีขออนุญาตเขายัง
อ๋อ
พี่ก็บอกว่าทอดใหม่ๆห้ามเป่านะ กัดเลย จะได้ร้อนๆ
โอ้หาง
โอนให้แม่300ใช่ไหม
เออ
เออบะหมี่ไอ้ร้านก๋วยจั๊บอ่ะ
สี่ร้อยสาม
กดจับคุณแม่ขายละ
เขาบอกให้รอแต่ว่าอยากเห็น
ครับยังไม่ได้ตักน้ำจิ้มเลยเดี๋ยวเราแป๊บเดียว
พี่ไม่ต้องกดดันพี่หนูรอ
มาดูเฉย
หนูมาดูเฉย
ครับได้เลย
มาดูก่อน เตียงก่อนพี่
โอ้ อันนี้หางใหญ่ไซส์จัมโบ้
หางใหญ่มันจะเป็นเนื้อเยอะครับ
อ๋อเนื้อจะเยอะคล้ายๆหมูกรอบแหละเนาะ
อันนี้เจ็ด ใช่
อุ๊ยร้อน
อันนี้70ครับ
ทำอะไร
ซื้อฝากแม่
อันนี้สองหางร้อยครับ
เนี่ยไปซื้อเจ้าสองหางไงโอ้ยหนูถามพี่หนูจะเอากลับกรุงเทพ
ไม่เหมือนแคบหมูนะ ของกินที่กรุงเทพ
ใช่แต่ตอนแรกพี่ก็บอกให้ใส่เรือ
เอาหางแล้วพี่นิวไม่เอา
น้ำจิ้มราด
ของน้ำจิ้ม
ดูเลย
โอ้ดู
ความกรอบ
มา
นี้
ร้อนๆ
70หมดเลย
ความกรอบ
อันนี้แยกกล่องหมดเลย
แยกกล่องแยกกล่อง
อร่อย
ไหนลองจิ้มกับน้ำจิ้มเธอ
ได้
เพราะว่าน้ำจิ้มรสเด็ด
ลองก่อน
70รวมกล่องเหมือนกัน
ได้120 แยกกล่อง
มาก่อน
อ่ะพี่
ซีอิ๊วก่อนซีอิ๊วดำ
ใส่กล่องทอง
แยกให้ดี
เออแยกกล่องก็ได้พี่ หมูสามชั้นไอ้หมูกรอบไม่อยากกินหรอกคงไม่7,000นะมั้ง
อืม
อร่อยไหมน้ำจิ้ม
มา
เพื่อปรุงมาอร่อย
อร่อยอ่ะ
เปรี้ยวๆนิดๆ
แต่หมูกรอบนี่หวานเยอะหน่อยนะ
ใช่
อืม กินเขา
ก็ตั้งแต่6
จิ้มไม่เข้า
โมงเช้า
กรอบมากกินไม่
กรอบจัด
ประมาณ
อ
ดูความกรอบนะ
ืม
เที่ยงครับ
ถ้าบ้านอยู่ใกล้คุณอยากให้มึงมารับเขาไปขายหน่อยแฟนชาย อยู่ต้องกรุงเทพบางทีไปซื้อเขาไม่ไหว
น้ำจิ้มมา
อืม
ตอนนี้ผมก็มีเขามารับไปขายที่
อร่อย
แซ่บปะ
พัทยา
เผ็ดเปรี้ยวกำลังดีเลย
เจ้า
พัทยามัน
ส่งราคาเดียวกันหน้าร้านแล้วเขาไปบวก
ไหน นี่ดูความฟูของนี่
หวานเนื้อขึ้นมาก่อนหวานเนื้อเพิ่มขึ้นมา
ของหนัง เขาลองชิมหวานหน่อย
เขาบอกว่าหวานพี่ก็มีเปรี้ยวนิดๆกำลังดีเขาไม่ได้หวานเลย
ไหน
หมอทายาทจัดการ
ถ่ายเสร็จยัง
อืม
ขอชิมหน่อยไม่ใช่อะไร
ซีฟู้ดแม่ต้องควานเนื้อนะ
อืม
ไม่
ของสวยมาก
จะกิน
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดแล้ว
ไม่จะกินสี